เอาอยู่แถวไหน
สวัสดีครับเพื่อนชาววิถีเกษตรคนน้ำมันครับ นี่มาดูรถเสี่ยอ๊อฟครับ สงสัยไปได้ปั๊มลมใหม่ใช่ไหมนี่ แปดแปดครับ
ถอย ถอยใหม่เลยเลย
สงสัยได้เบรกจิฟฟี่ใหม่ด้วยนี่
เอาหรอก เดี๋ยวเอานะ
โอ้ นี่นี่ของใหม่นี่ ห่วย
ต่อเข้ามาอีก
เบรกจิฟฟี่ครับ ดังดีเลยเนาะเสียงเป็ดเนี่ย ต้องไปต้องไปแข่งกับไอ้รถของไอ้โอมเลยเด็กชายโอมเนี่ย ดังอย่างดี รถเล็กครับจะใส่ อันนี้อ้อยหมดป่าบ่เลยจังไดนี่
เขาตัดไม่ทันเลย
หมดป่า ฮะ
เขาตัดไม่ทัน
อ้อยตัดไม่ทัน โอ้ยเต็กนี่ก็คือว่าเห็นตรงไหนก็จับใส่เลยเหรอวะนี่
หาถ่าย หาได้แต่ปลาแถวท่าน่ะ
<laughs> ดูครับ เทคนี่ก็เจอไม้ตรงไหนก็ตัดเอาละครับนี่ รถเสี่ยอ๊อฟครับนู่นครับเจ้าของยืนอยู่นะครับ รถแก รถเล็กครับ แต่ว่าแต่งครับไม่รุ่นครับใจรักครับ อืม ผมว่าเสียเลนนี้แต่เราก็ต้องเลนสิบล้อเลยเขานี่ เลนแบบซ้ำอ่ะ
อยากได้มากคือเขาฝ่ายหลาย
แปดแปดครับผมว่าน่าจะแรงดีครับเพราะว่า แกใส่ไม่เยอะครับ มรดกพ่อแม่ครับ นี่ก็บรรยากาศลานอ้อยครับ อ้อยคนตัดไม่ทันครับ น่าจะได้สักประมาณ หกตันครับประมาณนี้ จบก็หลุดไปหมดแล้วครับ ได้เบรกจิฟฟี่ใหม่ครับ